ก็ได้มีฝรั่งมาทำคลิปรีวิวความแตกต่างระหว่างไทยกับสิงคโปร์นะครับ โดยในตอนแรกเขาเหมือนจะชอบสิงคโปร์มากกว่านะครับ แต่สุดท้ายเมื่อรู้ความจริงของสิงคโปร์บางอย่าง สุดท้ายเขาต้องกลับมาเทใจให้กรุงเทพหรือประเทศไทยมากกว่านะครับ แล้วก็ได้มีคนสิงคโปร์จำนวนหนึ่งมาแสดงความคิดเห็นเห็นด้วยว่าประเทศไทยดีกว่าสิงคโปร์ของพวกเขาจริงๆนะครับ คนสิงคโปร์บางคนถึงขั้นพร้อมที่จะยอมสละสัญชาติสิงคโปร์ของเขาเพื่อย้ายมาอยู่ประเทศไทยแบบถาวรทันทีเลยนะครับ แต่ก็ได้มีคนมาโต้แย้ง โดยพูดถึงประเด็นที่ประเทศไทยมีไว้สำหรับผู้ชายฝรั่งที่หาแฟนในประเทศตัวเองไม่ได้เลยมาประเทศไทยเพื่อมาคบกับผู้หญิงไทย พร้อมยังบอกอีกว่าถ้าผู้หญิงไทยมีการศึกษาผู้ชายฝรั่งคงไม่มาหาเมียที่ประเทศไทยหรอก พวกเขาจะแสดงความคิดเห็นตอบกลับเขาอย่างไรกันบ้าง สามารถติดตามชมช่วงอ่านคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ใครที่ช่วงนี้ดวงไม่ดี หน้าที่การงานติดขัด การเงินและธุรกิจมีปัญหา อยากพลิกโชคชะตา ให้หลังมือเปลี่ยนมาเป็นหน้ามือ กลับมาร่ำรวยกว่าเดิม หรือใครที่รวยอยู่แล้วอยากร่ำรวยกว่าเดิม แถมได้เที่ยวต่างประเทศไปด้วย เราได้มีทัวร์พิเศษที่จะพาไปไหว้และขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปีนังมาเลเซีย และมีอาจารย์เบน ซินแสผู้เชี่ยวชาญ ด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยมามากกว่า 20 ปี ไปพร้อมกับพวกเราด้วย ที่มาเปิดเผยความลับที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ ว่าขอพรยังไงให้ถูกต้องจนเกิดความมั่งคั่งและร่ำรวยได้ และปีนังมีหลากหลายวัฒนธรรมและศาสนาอยู่บนเกาะเดียวกัน ที่สามารถขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้หลากหลายแหล่งพลังงานในทัวร์เดียวกันได้ทำให้สามารถมั่นใจได้เลยว่า หลังจากจบทัวร์ความมั่งคั่ง ความร่ำรวยจะมาหาเราแน่นอน ไกด์และมัคคุเทศก์จะดูแลคุณอย่างใกล้ชิด เปรียบเสมือนคุณมีบอดี้การ์ดเป็นของตัวเอง เพราะทัวร์นี้เป็นทัวร์แบบ VIP เดินทางกันแบบส่วนตัว ตลอด 3 วัน 2 คืน ที่ตารางทัวร์อัดแน่นไปด้วยวัดที่มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามหลายแห่ง สถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับยูเนสโก ย่านช็อปสินค้าแบรนด์เนมมากมาย ที่ลดสูงสุดถึง 70%ตลอดทั้งปี ตั้งแต่เช้าเย็นๆ และกลับมาพักในโรงแรม 4 ดาว ห้องที่สามารถมองเห็นวิวเมืองและวิวทะเลได้ โรงแรมยังมีสระว่ายน้ำและมีบุฟเฟ่อาหารเช้า มีเมนูหลากหลายให้เลือก ทั้งอาหารท้องถิ่นและอาหารตะวันตกอีกด้วย และเราจะพาไปกินร้านอาหารที่ได้ดาวมิชลินถึง 2 ร้าน และพาไปกินร้านอาหารในภัตตาคารตลอดทั้งทริป ทั้งหมดนี่รวมค่าน้ำหนักกระเป๋าสัมภาระบนเครื่องบินท่านละ 20 กิโลกรัม และประกันอุบัติเหตุระหว่างเดินทางวงเงินท่านละ 1 ล้านบาท และคุณก็โชคดีมาก ๆ ที่มาเจอทัวร์นี้ในคลิปนี้ อยากโชคดีต่อกับทัวร์ปีนังพาไปรวย ชวนคนที่คุณรักหรือเพื่อน ๆ ของคุณไปกัน 8 คน ราคาปกติจะอยู่ที่ 26,555 บาทต่อคน คุ้มมาก ๆ นอกจากคุณจะได้เที่ยว คุณมีโอกาสที่จะร่ำรวยกว่าเดิม หลังจากจบทัวร์นี้ เพราะคุณได้คำแนะนำเรื่องการขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกต้องจากอาจารย์เบน และพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายแหล่งทำให้มูลค่าสิ่งที่คุณจะได้รับจากทัวร์นี้เกินราคาทัวร์นี้ไปมาก แต่สำหรับคนดู Fast Comment จะได้ส่วนลดราคาพิเศษ ลด 2,655 บาท ลดเหลือ 23,900 บาท สามารถดูโบรชัวร์เกี่ยวกับทัวร์ปีนังพาไปรวย ได้ที่คำอธิบายด้านล่างได้เลยนะครับ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและซื้อทัวร์สามารถแอดไลน์ @fairy agency ที่อยู่ในคำอธิบายด้านล่างได้เลยนะครับ เพียงทักไปบอกว่าสนใจทัวร์ปีนังพาไปรวย และบอกว่ามาจาก Fast Comment ท่านก็จะได้ทัวร์ในราคาพิเศษ 23,900 บาททันที เปิดคลิปเขาก็ได้เดินทางออกจากประเทศไทยไปยังสิงคโปร์นะครับ แล้วเขาก็ได้ไปขึ้นแท็กซี่ที่สิงคโปร์นะครับ เขาได้คุยกับคนขับแท็กซี่ จึงได้รู้ว่าคุณลุงคนขับแท็กซี่ก็มีบ้านอยู่ที่เชียงรายประเทศไทยเหมือนกัน เมื่อฝรั่งรู้ดังนั้น จึงได้พูดขึ้นมาว่าพวกเรามีสิ่งที่สามารถเชื่อมโยงกันได้แล้ว เพราะพวกเรารักประเทศไทยเหมือนกัน พอถึงโรงแรมเขาได้จ่ายด้วยบัตรและทิปกับคนขับแท็กซี่ โดยให้เป็นเงินบาทไทยนะครับ เขาให้ทิปคุณลุงคนขับไป 500 บาท และบอกคุณลุงว่า ผมรู้ว่าลุงอยู่เชียงราย ดังนั้นลุงสามารถเอาไปใช้ที่เชียงรายได้ เมื่อเขาเช็คอินที่โรงแรม เขาก็ได้เดินไปที่ห้างที่ติดอยู่กับตัวโรงแรม โดยเขาได้พูดเปรียบเทียบห้างนี้กับห้างของไทยนะครับว่าห้างของไทยทำได้ดีกว่า เขาเดินออกมาข้างนอก แล้วได้พูดถึงสิ่งที่สิงคโปร์ที่เขาคิดว่าทำได้ดีกว่าไทยนะครับ คือเรื่องสภาพอากาศ ความสะอาด และความเป็นระเบียบ แต่กรุงเทพจะมีความวุ่นวายมากกว่า เขาก็พูดต่อว่าสภาพเมืองทั่วสิงคโปร์มีต้นไม้สีเขียวมากกว่า แต่กรุงเทพจะไม่เห็นต้นไม้สีเขียวเยอะๆแบบนี้ แต่ประเทศไทยส่วนอื่นๆ ก็มีอุทยานที่มีต้นไม้สีเขียวเหมือนกันนะ เขาก็ได้พามาดูห้างที่หรูที่สุดของสิงคโปร์นะครับ เขาก็ได้บอกว่ามันเหมือนกับห้างของประเทศไทยมากเลย แล้วเขาก็ชี้ไปที่ Apple Store ของสิงคโปร์นะครับ แล้วบอกว่ามันเหมือนกับ Apple Store ที่ตั้งอยู่ตรงเซ็นทรัลเวิลด์ในกรุงเทพเลย เขาก็ขึ้นไปดูวิวบนดาดฟ้านะครับ เขาก็ได้เห็นวิวของสิงคโปร์ที่มีต้นไม้เขียวขจี แม่น้ำและตึก แต่ถ้าเป็นประเทศไทยก็จะเห็นแต่ตึก และไฟเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่เขาก็บอกว่าชอบประเทศไทยมากกว่า เขาบอกว่าถ้าอยู่สิงคโปร์ไปนานๆ มันทำให้เบื่อ และกรุงเทพมีตึก มีสีสัน มีชีวิตชีวา ทำให้เขารู้สึกมีพลัง และประเทศไทยมีวัฒนธรรม แต่สิงคโปร์เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวัฒนธรรมของสิงคโปร์คืออะไรกันแน่ เช่น ในเรื่องของอาหารจานหลักของสิงคโปร์คืออะไรกันแน่ ภาษาท้องถิ่นคืออะไร แต่สำหรับประเทศไทยพวกเราสามารถรู้ได้ทันทีเลยว่านี่คือของไทย เขาก็ได้พูดดักชาวสิงคโปร์นะครับว่าเขาไม่มีปัญหาอะไรกับสิงคโปร์แล้วมองว่าสิงคโปร์ก็ดีเหมือนกัน แต่ยังไงมุมมองส่วนตัวของเขาก็ชอบประเทศไทยมากกว่าจริงๆ เมื่อเขาพูดคุยกับหลายๆ คนก็มองว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่ดีจริง ๆ และหลายคนก็คิดที่จะย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพ เขาก็ได้พามาดูที่ food court นะครับ และบอกว่าที่นี่เหมือนที่สยามพารากอนเลย เขาก็ได้ออกมาข้างนอก แล้วก็ได้เห็นแท็กซี่ ซึ่งเขาก็ได้บอกว่าสีของแท็กซี่มีความหลากหลายเหมือนที่อยู่ในประเทศไทยเลย แต่ผู้หญิงที่มาด้วยกันก็บอกว่าแต่ที่สิงคโปร์ไม่มีพระพุทธรูปอยู่ตรงหน้านะ ผู้ชายก็พูดเลยนะครับ นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เขารักแท็กซี่ในประเทศไทยเลย เพราะมีพระพุทธรูปอยู่ตรงหน้า แล้วเขาก็ได้บอกว่าแท็กซี่ที่นี่สามารถสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษได้ เพราะภาษาอังกฤษคือภาษาหลักของสิงคโปร์ และเขาก็ได้เล่าว่าได้ไปคุยกับคู่รักชาวดัตช์สองคนที่อาศัยอยู่ที่สิงคโปร์ที่สระน้ำ เขาก็ได้คิดเห็นเหมือนฝรั่งเจ้าของคลิปนะครับว่าที่สิงคโปร์เขารู้สึกว่าที่นี่ไม่มีวัฒนธรรมไม่มีกลิ่นอายจริงๆ แต่สำหรับประเทศไทยมีกลิ่นอายแบบไทยจริง ๆ ที่สามารถสัมผัสถึงวัฒนธรรมไทยได้จริง ๆ ที่สิงคโปร์ทุกคนโฟกัสไปที่การทำงานหนัก เพื่อจะประสบความสำเร็จ และสามารถมีเงินเยอะๆ ไปซื้อของเพื่อโชว์คนอื่นได้ พวกเขาจึงมีความกดดันในการทำงานมากๆ ในขณะที่ประเทศไทยทุกคนก็สามารถมีความสุขได้ ไม่ว่าพวกเขาจะมีเงินหรือไม่มีเงินก็ตาม เขาก็ได้บอกนะครับว่าสิ่งนี้ทำให้ผมชอบประเทศไทยมากกว่า โดยจะสรุปแต่ละหัวข้อที่เขาพูดนะครับ ข้อที่ 1 การพัฒนาและความเป็นระเบียบ สิงคโปร์มีความเป็นระเบียบและดูพัฒนาไปไกลมาก มีการจัดการพื้นที่อย่างดี ทั้งถนน อาคาร และพื้นที่สีเขียว ในขณะที่กรุงเทพอาจดูวุ่นวายกว่าสิงคโปร์ สิงคโปร์มีอากาศที่ดี อุณหภูมิไม่ร้อนเกินไป และมีการควบคุมมลพิษได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนกรุงเทพนั้นมีอากาศร้อนกว่ามากเมื่อเทียบกับสิงคโปร์ ข้อที่ 3 อาหารและวัฒนธรรม ในกรุงเทพอาหารไทยมีความโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ มีหลากหลายเมนูอาหารไทยที่อร่อยและหากินได้ง่าย ส่วนในสิงคโปร์ถึงแม้ว่าจะมีอาหารที่หลากหลายจากหลากหลายเชื้อชาติ แต่ยังขาดเอกลักษณ์ที่ชัดเจนเหมือนอาหารไทยในกรุงเทพ ข้อที่ 4 ห้างสรรพสินค้า ห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในสิงคโปร์มีขนาดใหญ่ มีความหรูหราพอๆกับห้างในกรุงเทพ แต่สำหรับห้างอื่นในสิงคโปร์ฝรั่งยังมองว่าของไทยดีกว่า ข้อที่ 5 ผู้คนและภาษา ในสิงคโปร์ผู้คนพูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลัก ทำให้การสื่อสารสะดวกกว่า ส่วนในกรุงเทพถึงแม้จะมีบางคนที่พูดภาษาอังกฤษได้ แต่คนส่วนใหญ่ก็ใช้ภาษาไทยเป็นภาษาหลักมากกว่า ข้อที่ 6 mindset เรื่องการใช้ชีวิต ที่สิงคโปร์ทุกคนถูกกดดันให้ทำงานหนักเพื่อจะประสบความสำเร็จ และสามารถมีเงินเยอะๆ ไปซื้อของเพื่อโชว์คนอื่นได้ ในขณะที่ประเทศไทยทุกคนก็สามารถมีความสุขได้ ไม่ว่าพวกเขาจะมีเงินหรือไม่มีเงินก็ตาม โดยสรุปฝรั่งรู้สึกชื่นชมสิงคโปร์และยังคงรักและชอบกรุงเทพมากกว่า เพราะกรุงเทพมีความคึกคักและชีวิตชีวาที่มากกว่า รวมถึงวัฒนธรรมและวิถีชีวิตที่ไม่เหมือนใคร เดี๋ยวพวกเราไปอ่านคอมเมนต์กันเลยนะครับ ดูซิว่าคนสิงคโปร์จะชอบประเทศไทยมากกว่าประเทศตัวเองหรือไม่ อย่างความคิดเห็นแรกก็บอกว่าสิงคโปร์เป็นที่ที่ไว้เหมาะสำหรับทำงานมากกว่านะครับ ผู้คนทำงานหนักในสิงคโปร์เพื่อที่จะมาสนุกในกรุงเทพ สิงคโปร์เป็นสถานที่ที่ดีเยี่ยมในการสร้างรายได้ ในขณะที่กรุงเทพเป็นสถานที่ที่ดีเยี่ยมสำหรับการใช้จ่ายและมาสนุก อย่างคอมเมนต์ถัดไปก็เป็นคนสิงคโปร์ถึงขั้นมาบอกเลยนะครับว่าเขายอมสละสัญชาติเพื่อที่จะได้ไปอยู่ประเทศไทยถาวร เห็นด้วยอย่างยิ่งว่ากรุงเทพดีกว่าสิงคโปร์ 100% ฉันมาจากสิงคโปร์และกำลังวางแผนที่จะย้ายไปประเทศไทยอย่างถาวร ฉันยินดีที่จะสละสัญชาติสิงคโปร์ของฉันและอาศัยอยู่ในประเทศไทยตลอดไป ฉันคิดว่านั่นคือคุณภาพชีวิตที่สมจริง เรามีชีวิตอยู่เพียงครั้งเดียวใช่ไหมล่ะ คอมเมนต์ถัดไปก็มาเล่าเรื่องที่แฟนของเขาเป็นคนสิงคโปร์ที่ทำงานในประเทศไทยมามากกว่า 30 ปีนะครับ แฟนของฉันเป็นคนสิงคโปร์ ปัจจุบันเขาทำงานเป็นผู้บริหารในประเทศไทย และใกล้จะเกษียณอายุแล้ว เขาทำงานในประเทศไทยมาเกือบ 30 ปีแล้ว สิงคโปร์และไทย แฟนฉันบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าอยู่ที่สุด แต่สิงคโปร์มีการบริหารจัดการและเศรษฐกิจที่ดีกว่าประเทศไทย และที่สำคัญคนไทยเป็นคนใจกว้างและมีน้ำใจ เขาอาศัยอยู่ในประเทศไทย เขารู้จักประเทศไทยมากกว่าฉันซึ่งเป็นคนไทย และฉันบอกเขาว่าไทยหรือกรุงเทพเป็นเมืองที่ชาวต่างชาติอยากไปเที่ยวมากที่สุด ทั้งในด้านอาหาร วัฒนธรรม และผู้คน อีกทั้งการคมนาคมที่สะดวกสบาย ยินดีต้อนรับทุกท่านที่มาเที่ยวประเทศไทย แต่ก็ได้มีคนมาบอกว่าเพราะประเทศไทยถูกจึงมีชาวต่างชาติมากมายที่ยากจนเข้ามานะครับ แน่นอนคุณจะบอกว่าประเทศไทยดีกว่า ถูกกว่า คุณรู้ไหมว่าทำไมชาวต่างชาติจำนวนมากถึงมาอาศัยอยู่ในประเทศไทย และหลายคนพึ่งพารายได้จาก YouTube และหลายคนก็ยากจนเช่นกัน ฮ่าฮ่าเจ้าของคอมเมนต์ก็ได้มาตอบนะครับว่า ฉันเป็นคนไทย แต่ฉันรู้ว่าทุกอย่างอยู่ในประเทศไทย ในความคิดเห็นของฉันเกี่ยวกับเรื่องนี้ หากเราพูดถึงชาวต่างชาติที่หารายได้ในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นนักรีวิวหรือนักท่องเที่ยว ประเทศไทยถือเป็นแหล่งขุมทรัพย์ที่ดีที่สุดเป็นส่วนใหญ่ นอกจากการให้โอกาสแก่ทุกคนแล้ว ประเทศไทยยังเปิดโอกาสให้พวกเขาได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกด้วย แต่เขาคนเดิมก็ได้มาโยงถึงประเด็นที่ผู้หญิงไทยหลอกลวงเงินจากชาวต่างชาตินะครับ ในกรณีนี้ชาวต่างชาติหลายๆ คนคงไม่ต้องนั่งร้องไห้ทุกวันบน YouTube ยูทูบเบอร์ส่วนใหญ่บ่นเกี่ยวกับประเทศไทยและผู้หญิงไทย โดยบอกว่าพวกเขารู้สึกว่าถูกโกงและได้รับความเสียหายทางการเงิน มันคุ้มค่าที่จะทำการวิจัยเกี่ยวกับปัญหานี้ อย่าเข้าใจฉันผิด ประเทศไทยเป็นสถานที่ที่ดี และอุดมไปด้วยวัฒนธรรม เจ้าของคอมเมนต์ก็ได้มาตอบแบบมีเหตุผลนะครับว่า โดยส่วนตัวผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับตัวเราเอง ว่าเราจะมองหรือมาเมืองไทยเพื่อความบันเทิงหรือเพื่ออะไร หากเรามาตามหาผู้หญิงหรือผู้หญิงบริการ ก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมว่า 50% ของพวกเขาต้องการเงินมากกว่าตัวตน เพราะสิ่งที่พวกเขาทำอยู่นั้นผิดกฎหมาย แต่เขาคนเดิมก็ได้มาตอบกลับโดยโยงไปอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ ว่าประเทศไทยเป็นแหล่งสำหรับผู้ชายฝรั่งที่หาแฟนในประเทศตัวเองไม่ได้ เลยมาคบกับผู้หญิงไทย ถ้ามันผิดกฎหมายทำไมพวกเขายังทำอยู่ล่ะ ชาวต่างชาติส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยอยู่ที่นั่นก็เพราะผู้หญิง นั่นเป็นเพียงข้อเท็จจริง หลายคนเป็นชาวต่างชาติสูงอายุที่ไม่สามารถหาคู่ครองในประเทศของตนได้ หรือหย่าร้าง ฉันพนันได้เลยว่าถ้าผู้หญิงไทยส่วนใหญ่เป็นเหมือนผู้หญิงสิงคโปร์มีการศึกษาดี และพึ่งพาตนเองได้ และมีงานที่ดี เราคงไม่ได้เห็นชาวต่างชาติที่มีอายุมากกว่าในประเทศไทยมากนัก พวกเขาอาจจะย้ายไปอยู่ที่ประเทศลาวหรือเวียดนามแทน ก็เลยมีคนมาตอบกลับเขานะครับว่าคุณเป็นคนเขมร 100% คอมเมนต์ถัดไปก็มาบ่นถึงความแพงของสิงคโปร์นะครับ สิงคโปร์แพงโดยไม่มีเหตุผล คอมเมนต์ถัดไปก็มาตำหนิฝรั่งเจ้าของคลิปนะครับ โดยบอกว่าไม่ควรนำไทยกับสิงคโปร์มาเปรียบเทียบกัน ฉันไม่อยากให้คุณเปรียบเทียบประเทศไทยกับสิงคโปร์หรือประเทศอื่นๆ เพราะประเทศไทยมีวัฒนธรรม อาหาร และผู้คนที่มีเอกลักษณ์ของตัวเอง แต่ละประเทศมีเอกลักษณ์เฉพาะของตัวเอง ฉันเป็นคนไทย ฉันเห็นว่าทุกวัฒนธรรมมีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ฝรั่งเจ้าของคลิปก็ได้มาตอบกลับนะครับว่ายุติธรรมพอแล้ว ขอบคุณสำหรับการบอกเล่า คอมเมนต์ถัดไปก็บอกนะครับว่าสิงคโปร์จะน่าเบื่อ ในสิงคโปร์คุณอาจจะรู้สึกตื่นเต้นมากในวันแรกๆ หลังจากนั้นคุณจะรู้สึกเบื่อ โดยเฉพาะตอนกลางคืนยิ่งน่าเบื่อมากขึ้น เพราะไม่มีกิจกรรมให้ทำจริงๆ และเริ่มไม่รู้สึกคุ้มที่จะสำรวจต่อ คอมเมนต์ถัดไปก็มาพูดถึงข้อดีและข้อเสียของสิงคโปร์นะครับ ขอบคุณสำหรับวิดีโอดีๆ สั้นและชัดเจน ในความคิดเห็นของฉันต่อสิงคโปร์มีการพัฒนาและจัดระเบียบอย่างดี เขียวขจีและสะอาดมาก มลพิษไม่เยอะเหมือนกรุงเทพ MRT สมบูรณ์แบบ เชื่อมต่อจากที่ไหนไปที่นั่นและราคาถูก แค่ทริปสั้นๆ ก็คงจะดี หากอยู่นานกว่า1สัปดาห์ก็ไม่รู้ว่าจะให้ทำอะไรต่อ อาหารไม่อร่อยและของแพงมาก คอมเมนต์ถัดไปก็เป็นคนสิงคโปร์ที่ชอบประเทศไทยมากกว่าประเทศของตัวเองนะครับ บริบทฉันเป็นชาวสิงคโปร์ที่ชอบเชียงใหม่และกระบี่มากกว่าสิงคโปร์กรุงเทพ ดังนั้นฉันจึงไม่มีความขัดแย้งกับคนที่ชอบเมืองอื่นมากกว่าสิงคโปร์ อย่างไรก็ตาม ฉันคิดว่าประสบการณ์ของคุณในสิงคโปร์ส่วนใหญ่จำกัดอยู่แค่แหล่งท่องเที่ยวระดับ high-end และอาหารญี่ปุ่นตะวันตก ซึ่งบิดเบือนมุมมองของคุณ พูดได้เลยว่ากรุงเทพโดยทั่วไปแล้วมีชีวิตชีวาและมีสีสันมากกว่า แต่สิงคโปร์ก็มีอาหารท้องถิ่นรสเลิศมากมาย ทั้งในระดับล่างและระดับสูง ซึ่งคุณควรไปลองครั้งต่อไป เพื่อให้เข้าใจง่าย ลองดูวิดีโอเก่าๆของแอนโทนี บอร์เดนที่มาเที่ยวสิงคโปร์ มีเหตุผลที่เขากลับมาหลายครั้ง และเป็นหนึ่งในร้านอาหารที่เขาโปรดปราน คอมเมนต์ถัดไปก็บอกเลยนะครับว่าสิงคโปร์มีไว้เพื่อหาเงินเพื่อย้ายมาอยู่ไทย สิงคโปร์สำหรับฉันคือการทำงานเพื่อหาเงิน เมื่อคุณมีเงินมากพอ ก็แค่ย้ายมาอาศัยอยู่ในกรุงเทพ คอมเมนต์ถัดไปก็บอกเลยนะครับว่ากรุงเทพดีกว่าเยอะ อยู่เมืองไทยแต่ต้องไปสิงคโปร์บ่อยๆ กรุงเทพดีกว่าเยอะ คอมเมนต์ถัดไปก็บอกนะครับว่าสิงคโปร์กับกรุงเทพมีความเชื่อมโยงกันมากกว่าที่คิด คุณฝรั่ง สิงคโปร์และชาวสิงคโปร์มีความเชื่อมโยงและเข้ากันกับประเทศไทยกรุงเทพมากกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ คอมเมนต์ถัดไปก็ได้มาเล่าถึงยูทูบเบอร์สิงคโปร์ชื่อดังที่ย้ายมาอยู่ไทยและบอกว่าสิงคโปร์น่าเบื่อนะครับ ได้ยินมาจากยูทูบเบอร์ชาวสิงคโปร์ชื่อดังที่ย้ายมาอยู่ประเทศไทยแล้ว เขาบอกว่าสิงคโปร์เป็นประเทศที่เล็กมาก ไม่มีอะไรทำและน่าเบื่อ อาคารส่วนใหญ่ก็เป็นสถานที่ที่ให้คนอยู่อาศัยไม่เหมือนกับในกรุงเทพที่มีสิ่งที่ต้องทำมากมาย ตอนนี้เข้าใจแล้วว่าทำไมสิงคโปร์ถึงชวนกันมาตลาดนัดกลางคืนจ๊อดแฟร์ มางานตลาดนัดที่ประเทศไทยแค่ปีนี้ 2567 ส่วนในสิงคโปร์ก็มีอาหารให้ลองเยอะมากแล้ว ที่มาน่าจะเป็นคนที่จริงจังกับชีวิต และไม่ค่อยมีกิจกรรมที่สนุกสนาน คอมเมนต์ถัดไปก็บอกว่าการเปรียบเทียบเนี้ยมันเหมือนการเปรียบเทียบแอปเปิลกับส้มนะครับ นี่เหมือนกับการเปรียบเทียบแอปเปิลกับส้ม สิงคโปร์คือความมั่งคั่งและความมั่งคั่งที่มากขึ้น มีนโยบายทางสังคมและการควบคุมที่เข้มงวดเพื่อรักษาเมืองอันงดงามที่ได้มีการพัฒนาไป ชอบหรือไม่ก็อยู่ในอันดับต้นๆของเมืองระดับโลก กรุงเทพแม้จะเป็นเมืองระดับโลก แต่ก็เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและสภาพแวดล้อมแบบมีชีวิต ซึ่งคุณจะได้เห็นความมั่งคั่งมหาศาลและผู้คนภาคภูมิใจที่ต้องดิ้นรน คำแนะนำของฉันหลังจากไปเที่ยวทั้งสองเมืองแล้ว หากคุณมาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นครั้งแรก ให้วางแผนไปทั้งสองเมืองเลย ทั้งสองเมืองมีสิ่งต่างๆมากมายให้คุณเลือก และคุณอาจพบว่าคุณเพลิดเพลินทั้งสองเมืองด้วยเหตุผลที่แตกต่างกัน มันเป็นเพียงการรีเซ็ตจิตใจเล็กน้อย นอกจากนี้คุณอาจต้องการรวมกัวลาลัมเปอร์ไว้ในแผนการเดินทางของคุณ ซึ่งเป็นเมืองที่น่าตื่นตาตื่นใจอีกเมืองหนึ่ง ทุกคนคิดเห็นยังไงกับความคิดเห็นในวันนี้กันบ้างครับ ก็สามารถมาแสดงความคิดเห็นที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ลิงก์ต้นทางจะอยู่ในคำอธิบายด้านล่างนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาแนวนี้ สามารถดูคลิปผมเป็นคลิปถัดไปได้เลยนะครับ หรือช่วยกดถูกใจและกดติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้เพลิดเพลินคลิปต่อไปของเรานะครับสำหรับคลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า รู้เขารู้เรารบ100 ครั้งชนะ100 ครั้ง สวัสดีครับ